สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ ผู้ติดตามใหม่และเก่าครับ บรรยากาศชีวิตในเมืองครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศสบายสบาย เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับ มีลมเย็นมาบางครั้ง บางครั้งก็ร้อน บางครั้งก็หนาว ดูแลสุขภาพด้วยครับ ยอดมะขามริมรั้วหน้าบ้าน ยอดออกกำลังงาม กินไปใส่ต้มปลา อาหารอร่อย ใส่ต้มปลาเปรี้ยวนิดหน่อยอร่อยถูกใจ ยอดอ่อนๆครับใส่ต้มปลาแซ่บๆนัวๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ กินข้าวเที่ยงกันวันนี้ ข้าวเที่ยงมีอะไรแซ่บๆบ้าง วันนี้มีผลไม้ แก้วมังกรลูกใหญ่ๆลูกใหญ่มากครับแก้วมังกร ชมกับข้าววันนี้เป็นอะไร ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ น่ากินมากครับ มีอะไรอีกครับ ต้มปลาตัวใหญ่ โอ้โห ต้มปลาตัวใหญ่ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ครับ มองไกลๆนึกว่าเป็นผัดหมี่ ใส่ไข่มะเขือเทศต้นหอมผักชีครับ ไม่ได้ใส่เนื้อหมู ไม่ได้ใส่เนื้อไก่ครับ ผัดกินผัดวุ้นเส้นครับ อร่อยครับมะเขือเทศมาเต็มๆมะเขือเทศต้นหอม ปรุงด้วยซอสน้ำปลาผงปรุงรสแซ่บๆนัวๆครับ วันนี้ไม่มีผักครับ มีแต่แก้วมังกรมาเป็นผลไม้ มาเต็มกระคุครับ ถังน้อยครับ มาแก้วมังกรลูกเบ้อเร่อเลย มากินข้าวกันครับวันนี้แซ่บๆนัวๆผัดวุ้นเส้น มองเห็นเป็นผัดหมี่ เส้นเล็กดีครับ กินข้าวกันตอนเที่ยงครับแซ่บครับบรรยากาศตอนเที่ยงสบายๆเวลาพักเที่ยงครับ รีบกินก็รีบทำงานครับแซ่บๆกับข้าวง่ายๆวันนี้ครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ ต้มปลาก็อร่อยครับ ต้มปลานิลตัวใหญ่ครับ เมื่อเช้ากินแล้วครับครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งมากินตอนเที่ยงครับ ต้มปลาครับ ได้ซดน้ำครับ ร้อนๆครับ ใส่กล่องมายังร้อนๆอยู่ครับต้มปลาแซ่บๆนัวๆอยู่ครับ ใส่ไข่ก็ไม่ใส่เยอะเกินไปครับ ใส่พอดีพอดีครับ วุ้นเส้นเส้นนุ่มๆครับ กินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ บรรยากาศตอนเที่ยงครับ เอามาชมกันครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ มีเวลาก็ไปเที่ยวทำบุญครับ ช่วงนี้กฐินหมดแล้วครับ เก็บเงินไว้ไปกินปีใหม่ครับ กินเที่ยวปีใหม่ครับ แซ่บๆนัวๆครับ บางคนก็โทรสั่งครับ บางคนก็ออกไปซื้อข้างนอกครับ ต่างคนต่างคิดใจครับ มีน้ำแกงก็อร่อยครับ มันร้อนครับ ใส่กล่องมายังร้อนอยู่ กับข้าวทำเองครับ มีคนทำให้กินครับ แซ่บๆนัวๆด้วยกันครับ กินข้าวเที่ยงกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่กินมากินด้วยกันครับ กับผัดวุ้นเส้นครับ มากินด้วยกันครับ อร่อย ผัดวุ้นเส้นวันนี้มีรสชาติอร่อยครับ ต้มปลาก็เปรี้ยวนิดๆ อร่อยครับ ใส่ใบมะขาม ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า มะเขือเทศครับ ขาดไม่ได้ มะขามเปียก ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอส ผงปรุงรส น้ำปลาร้าครับ ต้มปลาแซ่บๆ ใส่ใบมะขาม ผลไม้วันนี้ก็มีแก้วมังกรครับ บางวันก็กินแอปเปิลครับ บางวันก็กินฝรั่ง บางวันก็กินลองกองครับ บางวันก็มีกล้วยครับ ผลไม้มาทุกวันครับ กล้วย ลองกองครับ มาทุกวัน มากินทุกวันครับ บรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ มีลมเย็นสบายครับ เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ อากาศเย็นสบาย แต่ก็มีแดดอยู่นะครับ วันนี้ก้างปลามีน้อยครับ ต้มปลาก็ใส่พริกครับ แต่ไม่ตำครับ ใช้วิธีหักเอาครับ ไม่กินเผ็ดครับ ก้างปลามีน้อย น้องแมวก็มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นครับ คนกินแค่ไหนแมวก็กินแค่นั้นครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ มีทั้งข้าวเจ้าและข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับข้าวเหนียวก็มีครับ กินทุกวันครับมัน แต่ปลาขาดไม่ได้ คนชอบปลาครับ กินปลาทุกวันกินง่ายครับ
อาจูมาชิซอโยอร่อยมากครับ
ต้มปลาก็อร่อย แซ่บๆด้วยกันทุกวันครับ กินข้าวแซ่บๆ ผัดวุ้นเส้นวันนี้อร่อยจริงๆครับมาชิซอโยอร่อยมากครับ แซ่บๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ